สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอแนะนำเกี่ยวกับปืนกล็อกนะครับ แต่วันนี้จะแนะนำแมกกาซีน ปัญหาของแมกกาซีน อย่างหนึ่งของคนใช้กล็อกที่ประสบอยู่ โดยเฉพาะท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ ต้องขออภัยที่เรียกว่ามือใหม่ อาจจะเพิ่งเคยใช้หรือยังไม่คุ้นเคยนะครับ จะเจอปัญหาในการทำความสะอาด ภายในแมกกาซีนตัวนี้นะครับ ภายในท่อตัวนี้ ก็คือเราจะเอาแผ่น สำหรับปิดท้ายแมกกาซีนเนี่ยออกได้ยากมากนั่นเองนะครับ บางท่านกดยังไงก็ไม่ออก เพราะว่ามันจะติด ตัวนี้ครับ นี่ บริษัทกล็อกจะทำ เป็นขยักเอาไว้แล้วครับ เวลาใส่แมกกาซีนเข้ามามันจะล็อกติดกันอยู่ตรงนี้นะครับ แรกๆนั้นจะเอาออกยากมาก วันนี้จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ ท่านลองเสี่ยงดู แม็กเดิมๆของกล็อกนั้นก็จะ มีฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นฝั่งด้านนี้นะครับ เขาจะทำเป็น ปานๆนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นเอียงๆสลักตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ เราจะดันแผ่นปิดท้ายไปด้านหน้าไม่ได้เพราะว่ามันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องใช้ ไม้จิ้มฟันของเราครับ นี่ครับทำการเหลาแบนๆสักหน่อยหนึ่ง จะต้องแบนหน่อย เพื่อที่จะเอาไปทำอะไรครับ จะเอาไปสอด ผนังด้านข้างของพลาสติก แผ่นปิดท้ายนี่นะครับ นี่ตัวอย่าง แผ่นปิดท้ายตัวนี้ครับ ดันเข้าไปเพื่อให้ นี่นะครับ เพื่อให้ไอ้เจ้าตัวที่มันล็อกกันอยู่นี้นะครับ มันอ้าออกมาเห็นไหมครับ เราจะได้ดันแผ่นปิดท้ายสไลด์ไปด้านหน้าได้แผ่นปิดท้ายแมกกาซีนไปด้านหน้าได้อย่างนี้นะครับ เราจะต้องทำด้วยกันทั้งสองข้างนะครับ ลองดูนะครับ ไม้จิ้มฟันก็คงจะมีกันทุกบ้านทุกๆครัวเรือนนะครับ ลองใช้ฝีมือระวังมีดบาดมือนะครับ แล้วก็ดันฝั่งนี้อีกหนึ่งตัว ระวังมือด้วยนะครับ แน่มันก็จะทำให้ตรงนี้อ้าออกมานะครับ มันจะทำให้ส่วนนี้อ้าออกมา เวลาเราดัน แผ่นปิดมาด้านหน้ามันก็จะไม่ติดนั่นเองนะครับ จากนั้นก็สู่ขั้นตอนปกติของเรา นะครับ กดตัวล็อกให้ยุบตัวลงไปนะครับ แล้วก็ กดตัวล็อกนะครับให้ยุบตัวลงไปแล้วก็ดันแผ่นออกไปทางด้านหน้านะครับ ปึ๊บ ออกแล้ว จากนี้เราก็ทำความสะอาดด้านในได้นะครับ แต่เวลาถอดออกมาอย่าลืมว่ามันอยู่ยังไงนะครับ มันอยู่ยังไง ดูด้วยนะครับ แต่ว่าปัญหานี้เราแก้ได้ครับโดยไม่ต้องใช้เจ้า ไม้จิ้มฟันทุกครั้งไปนะครับผมทำโดยการ เอาเนื้อพลาสติกตรงนี้ออกครับ นี่นะฮะ จะเห็นว่าผมมีรอยปาดอยู่เล็กน้อยนะครับตรงนี้ เมื่อก่อนมันจะป้านๆเป็นรูป เหลี่ยมเลยนะครับแต่ผมปาดตรงนี้ออกไปหน่อยนึงอันนี้ของเดิมมัน นี่ครับผมปาดเนื้อพลาสติกตรงนี้ออก มันเลยทำให้ มันไม่ขัดกับล็อกตัวนี้ครับ สังเกตว่าตัวนี้จะเอียงๆตัวนี้จะป้านๆมันจะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ นี่ ปาดเนื้อเหล็กออกไปเลยปาดเนื้อพลาสติกออกไปเลยครับตรงนี้ มันก็จะทำให้เวลาล็อกแล้วมันเอาออกง่ายนั่นเองครับ อันนี้ผมจะลองดันเข้าไปโดยที่ยังไม่ต้องประกอบนะครับ นี่ครับ แต่เวลาดันก็ดันออกมาเลยครับไม่มีปัญหาอะไรครับนี่ ครับเอามาเลยรับรองไม่หลุดครับ ที่มันไม่หลุดเพราะอะไรครับมันคา เจ้าตัวล็อกอยู่แล้วก็ยังมีสปริงดันอยู่ตลอดเวลาครับยังไงมันก็ไม่สามารถเดินหน้าไปได้ จนกว่าเราจะกดตัวล็อกให้ยุบลงไปถึงเอาแผ่นออกไปได้นะครับแต่ตอนนี้มันปิดไว้เฉยๆมันเลยดันออกไปได้ไหมครับ ปัญหานี้จะจบนะครับถ้าท่าน ลองตัดใจนะครับ ตัดเอาเจ้าพลาสติกตรงนี้ให้มันเฉียงลงไปหน่อยหนึ่งนะครับจากของเดิมที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เอาออกมาเลยอย่าเสียดายครับตรงนี้แล้วท่านจะ ทำความสะอาดแมกกาซีนของท่านได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ ลองดูนะครับ เวลาประกอบกลับก็ ใส่เข้าไปปกติครับ ดันเข้าไปให้มันล็อก นี่ครับ ทำงานปกติ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ตัดออกไปแล้วเหมือนกัน นี่ครับ ตัดออกไปเลย หมดปัญหาไปใช้มาหลายปีแล้วไม่เคยมีปัญหาครับ ไม่มีว่าแผ่นปิดท้ายจะหลุดเองเลยนะครับตั้งแต่ใช้มาเนี่ย จริงๆผมไม่แน่ใจว่าทำไมบริษัทกล็อกไม่ทำ <laughs> หมดปัญหาไปครับ ลองใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ